สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางฝั่งลาวและทางต่างประเทศและในประเทศไทยของเรานะคะ อ่า สามสี่วันแล้วนะคะเพื่อนๆที่ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอเนาะ ก็เพราะว่าฝนตกช่วงนี้พายุเข้านะคะ ตกทุกวันเลยฟ้าแลบฟ้าร้องน่ากลัวมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่ามืดมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะนะ ดูบรรยากาศช่วงอ่า จะสิบโมงนะคะเก้าโมงกว่าจะสิบโมงแล้วแหละนะ ดูนะคะฝนจะมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ ผ้าผ่อนก็ไม่แห้งนะคะ ก็เพิ่งตากเอาออกมาผึ่งนะคะเพื่อนๆดูนะนะเห็นไหมตกทุกวันค่ะ ดูนะ อืมวันนี้มีแดดลำไรแต่ก็มีขี้เมฆมาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวก็คงจะต้องตกแหละเนาะวันนี้ลิต้าก็ว่างช่วง อ่า เก้าโมงสิบโมงเสร็จภารกิจในบ้านนะคะทำความสะอาดเอาข้าวน้ำให้เด็กๆน้องหมาน้องแมวกินแล้วนะคะ เดี๋ยว ว่างแล้วก็จะพาเพื่อนไปตัด ตอน กิ่ง มะขามเทศหรือมะขามแปรนะคะเพื่อนที่ลิต้าปลูกเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ปีนี้ ช่วงหน้า หนาวนั้นก็รู้สึกว่าโตยากมากเลยนะคะ เพราะว่า ทำยังไงนะคะถึงถึงจะโตหรือจะออกลูกออกผลให้เรากินไวๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยดูนะคะอ่ะก่อนจะพาไปชมไปดูการ ไปตัดกิ่งพาเพื่อนไปตัดกิ่งต้นมะขามเทศต้นมะขามแปรนะคะ มาดูค่ะเนี่ยทุเรียนก็ปลูกตั้งแต่สองปีแล้วก็ว่าได้นะคะเพื่อนปีสองปีนี้อ่ะนะดูสิแค่เนี้ยแค่เนี้ยอยู่อย่างเงี้ยไม่โตไม่ขึ้นเลยนะคะเพื่อนเพราะว่าเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะ หรือว่าเป็นเพราะเป็นเป็นเพราะดินก็ไม่รู้เพราะว่าเขตนี้มีแต่ดินทรายนะคะตาก็ใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดีนะแต่ก็เนี่ย ใบร่วงใบขึ้นแล้วก็ร่วงขึ้นแล้วก็ร่วงอย่างนี้นะคะเพื่อนก็แต่ว่าไม่ตายนะคะ <coughs> นี่ก็มาดูอีกต้นนี้นะคะเพื่อนต้นนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ รอบสองรอบแล้วก็ใส่นิดหน่อยนะคะ เป็นปุ๋ย เร่งต้นนะคะ ก็กำลังถอดยอดอีกนะคะ นึกว่าจะตายก็ไม่ตายนะคะ แต่ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ ที่เรามาปลูกก็ต้นเล็กเกินนะคะ เพื่อนต้นเล็กนิดเดียวเองนะคะ แต่ก็ถือว่าเขาโตขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็โตช้ามากเลยนะคะสำหรับทุเรียนนะคะ ดูแลยากมากเลยนะคะ แล้วก็เต้าก็ปลูกหลายอย่างนะคะ ซ้ำๆกันลงไปก็มี อ่าก็จะปลูกง่ายหน่อยก็คือต้นลำไยนะคะ เขตนี้นะ นี่ก็คือปลูกเมื่อปีต้นปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าให้เขามาตัดยอดเอ่อ ต้นแดงใหญ่ต้นนี้ลงให้แต่เขาตัด ต้นยอดแดงกิ่งใหญ่ร่วงลงมาใส่ ต้นลำไยก็ทำให้เขาเป็นต้นหักนะคะต้นหักแล้วก็ลิต้าก็เลยตัดกิ่งตัดอะไรเขาออกนะคะก็เลยกลายเป็นต้นเล็กแล้วก็เตี้ยนะคะก็ถือว่ายังไม่ตายนะคะแล้วก็ ที่ปลูกยากที่สุดโตขึ้นโตช้าโตโตยากนี่ก็คือ นี่ก็อีกอย่างค่ะก็คือเงาะนะคะปลูกยากมากเลยนะคะเพื่อนแต่แต่ที่เราเอามาก็คงหรือว่าเราเอาต้นเล็กมาเกินก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าอ่า เป็นเงาะนะคะเงาะโรงเรียนนะคะ โตยากมากเลยนะคะดูแลอย่างดีนะคะเพื่อนใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะก็ทำให้โตได้ขนาดนี้ก็คือเท่ากับสองปีได้นะคะแล้วก็มะยมนะคะปลูกปีที่แล้วนะปลูกทีหลังเขาคือปลูกพร้อมกับกันกับต้น ขี้เหล็กเนี่ยนะคะ ต้นขี้เหล็กกับต้นมะยมนี้ปลูกพร้อมกันนะคะก็คือถือว่าโตไว <coughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าลิต้าเป็นโรคหอบหืดบางทีก็ไอเป็นไอด้วยนะคะเพื่อน เออหลายโรคค่ะไม่อยากจะพูดเลยนะคะ ก็นี่นะคะเพื่อนที่ใต้ต้นตะกบนี้ที่บอกว่าเห็ดเกิดนะคะที่ลิต้าเอาเห็ดโคนโคนเอ่อเห็ด เอ่อดินเอ่อดินเห็ดโคนแล้วก็เห็ดตะไคร้มา มาหว่านอ่ามาปลูกไว้แถวนี้ข้างบ้านนี้นะคะที่ว่าเกิดไปแล้วอ่าสามดอกสี่ดอกที่ได้กินไปแล้วนี่ก็กำลังจะเกิดขึ้นอีกนะคะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมกำลังเป็นตูมขึ้นนะคะแต่ว่าดินยังไม่นี่เลยก็ยังเป็นขาอยู่นะคะดอกยังไม่ยังไม่ออกเท่าไหร่นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนกำลังจะเกิดค่ะก็คงจะเกิดหมดนั่นแหละค่ะเพราะว่าลิต้าหว่านตั้งแต่ตรงนู้นมาถึงฝั่งนี้เลยนะคะแต่ฝั่งนี้เกิดแล้วนะคะเพื่อนถือว่าโอเคอ่า ได้ผลดีนะคะเดี๋ยวลิต้าจะพาเพื่อนมาดูนะคะว่าการที่ปลูกต้นไม้นะคะปลูกแล้วทำยังไงถึงจะให้เขาโตไวแล้วก็ อ่า ไม่เป็นลูกเป็นผลไวนะคะก็คือลิต้าอยู่กับสวนทุเรียนอ่าก็คือแต่ก่อนนี้มีสวนทุเรียนของตัวเองนะคะแล้วก็ มีปลูกหลายอย่างซ้ำๆกันลงไปนะคะมีทุเรียนมั่งจำปาดะมั่งลองกองมั่งเงาะมั่งนะคะมีครบนะคะเพื่อนๆอ่าตอนนี้ลิต้ากลับมาอยู่ที่เมืองไทยเรานะคะ ก็มาปลูกเอาไว้ที่บ้านแฟนนะก็คือทุเรียนนะคะแล้วก็ อ่าเป็นเงาะเป็นลองกองแต่เรามาอยู่ที่อุดรนี้ลิต้าก็เลยเอามาปลูกไว้ตาม ที่ในบ้านลองดูนะคะ ตั้งแต่ที่ลิต้าอยู่ที่ลิต้าอยู่กับสวนของลิต้าเองนะคะ ก็คือมีทุเรียนมีลองกองมีจำปาดะมีครบทุกอย่างนั้น ก็คือเราได้ทำการเกษตรมาก็ คือเวลาเราปลูกต้นอะไรลงไปก็ช่างนะคะ ถ้าเขาไม่โตไวนะคะ ถึงจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรไม่โตไวเราก็ ทำยังไงถึงจะให้เขาโตไวนะคะ หรือเป็นลูกเป็นผลไวนะคะ ก็คือปลูกลงไปได้ประมาณปีหนึ่งนะคะ ถ้าต้นเขาไม่แตกไม่ไม่เจริญเติบโตนะคะ เขามีกิ่งเยอะนะคะเพื่อน มีกิ่งกิ่งแขนงอย่างนี้นะคะ กิ่งแขนงเล็กๆอย่างนี้นะคะอืมนี่คือลิต้าตอนเข้าไปแล้วนะคะ ตัดตอนกิ่งกิ่งอ่าแขนงเขาออกนะคะเพื่อนให้ตัดกิ่งแขนงอ่าออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ช่างนะคะ ถ้ามันมีกิ่งมีพุ่ม เยอะเกินเขาจะไม่เจริญเติบโตนะคะ เพราะว่ากิ่งแขนงเนี่ยเขาจะแย่งอาหารไปหมดนะคะอ่า กิ่งแขนงเขาจะแย่งอาหารจากลำต้นไปหมดทำให้เขามีแต่พุ่มนะคะ เป็นทรงพุ่มมาก เป็นใบดกเกินนะคะ เขาก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะลิต้าก็มาตัดแกงแต่งกิ่งออกนะคะ แบบกิ่งแขนงออกนะคะ เราก็เหลือไว้แต่แบบนี้นะคะ คือคือลำต้นกิ่งตามลำต้นของเขานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆตาแต่งไปแล้วสองรอบแล้วนะคะ นี่ก็คือเอากิ่งแขนงของเขาออกนะคะเลาะใบแก่ที่เขาถ้าเราไม่เอาออกเขาก็จะร่วงอยู่ดีนั่นแหละนะแต่ว่าต้องเอาออกให้เขา เจริญขึ้น เติบโตขึ้นไวนะคะเพื่อนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนถือว่าสวยงามมากเลยค่ะแล้วก็เขาก็เจริญเติบโตออกมาโดยที่ไม่มีพุ่มเยอะไม่มีใบดกเกินนะคะ ถ้ามีใบดกมีพุ่มเยอะกิ่งแขนงเยอะก็จะไม่ยอมเจริญเติบโตนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ นี่ก็คือเป็นต้นมะขามเทศนะคะเพื่อน <coughs> ปีที่แล้วนี่ลิต้าไม่ได้ยังไม่ได้แต่งกิ่งเขานะคะ ก็มาแต่งกิ่งปีนี้นะคะ ก็คือต้นเล็กมากนะคะ เอาเขาเอาเขามาปลูกนี่ก็คือต้นเล็กแค่นี้ค่ะเนี่ยแค่กิ่งเขาแค่นี้เองนะคะ แค่ประมาณ คืบกว่าๆเองนะคะเพื่อนนี่ก็ถือว่าเป็นเข้าปีที่ปีกว่านะคะ ยังไม่ถึงสองปีนะคะ ก็คือปีกว่านะ ทีแรกก็ก็เอาแตกกิ่งออกมาชงพุ่มเป็นกิ่ง อ่าเยอะมากนะคะเพื่อนลิต้าก็เลยมาตัดแต่งกิ่งเขาออกนะคะ เอาแต่งกิ่งอย่างนี้ออกนะคะนี่เมื่อกี้นี่ลิต้าตัดออกไปแล้วนะคะ ให้เหลือแต่แต่อ่ากิ่ง ใหญ่ของเขาแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกันกับทุเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ช่างนะคะ ถ้ากิ่งแขนงเยอะเกินเขาจะไม่เจริญเติบโต ถึงเราจะดูเป็นดูเป็นว่าสวยหรือพุ่มดกใบดกเขียวชอุ่มอย่างนี้ ไม่ไม่ดีนะคะเพื่อนก็คือเขาไม่ไม่เติบโตไม่เป็นผลให้เรากินง่ายนะคะ นี่ก็คือลิต้าตัดแต่งกิ่งไปแล้วเมื่อกี้นี้เองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ย อ่ะลิต้าตัดแกงแต่งกิ่งไปรอบหนึ่งตั้งแต่อ่าสองเดือนที่แล้วนะคะเขายังไม่โตขนาดนี้นะคะเพื่อนตอนนี้โตขึ้นเป็นทรงพุ่มสูงแล้วค่ะท่วมหัวแล้วนะคะนู่นเห็นไหมคะอืมก็จะเหลือไว้ตั้งแต่กิ่งใหญ่ๆแบบนี้นะคะเนี่ยนะเป็นแบบนี้นะคะดูสิอืมปีหน้าคิดว่ายังไงก็ต้องได้กินลูกกินผลนะคะเพื่อนดูนะนี่ไงนะถ้าเพื่อนๆปลูกอะไรก็ช่างนะคะขอโทษนะคะก็กล้องอาจจะหลบหน้าหลบหลังหน่อยเพราะว่าต้าลอดกิ่ง ต้นมะขามนะคะเนี่ยค่ะเป็นพุ่มใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนที่ใต้ก็จะตัดกิ่งต้นกิ่งมันกิ่งที่เป็นแขนงออกเลาะออกนะคะให้เหลือเป็นแบบนี้ค่ะรับรองว่าจะเจริญเติบโตไวมากนะคะเพื่อนดูสิ ปีหน้าลิต้าคิดว่ายังไงก็ต้องได้กินลูกกินผลของเขานะคะยังไงคะเพราะว่าตัดออกไปเมื่อกี้นี้นะคะเพื่อนๆก็จะเลาะออกแบบนี้นะคะเนี่ยนะเป็นกิ่งเล็กๆพุ่มเยอะเกินก็ไม่ดีนะคะก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะดูสินะลิต้าก็จะตัดออกไม่ว่าจะอยู่ข้างล่างนะคะข้างล่างเกินติด กิ่ง ติดดินเกินเราก็เลาะออกนะคะตัดออกนะคะเพื่อนอ่า มันก็จะได้สะอาดหูสะสะอาดตาด้วยนะคะแล้วก็จะเจริญเติบโตไวจริงๆนะคะเพื่อนดูนะเห็นไหมคะ กอใหญ่พุ่มใหญ่มากนะคะแล้วก็เลาะกิ่งแขนงมันออกนะคะแบบกิ่งเล็กๆอย่างนี้นะคะแต่แต่ก็จะเหลือไว้แค่นี้นะคะถ้ามันขึ้นอีกออกดกเกินเราก็มาตัด แต่งออกอีกได้เหมือนเดิมนะคะ จนกว่าเขาจะโตโดยที่เราเราอ่าเลาะออกไม่ได้แล้วเราถึงปล่อยเขานะคะอ่านี่นะคะเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ ต้นมะขามเทศหรือต้นมะขามแปรหรือต้นอะไรก็ช่างนะคะที่ เราคิดว่ามันเป็นพุ่มเยอะแล้วเราก็ตัดตอนนะคะอย่างเช่นมะละกอก็เหมือนกันนะคะเพื่อนถ้ามันสูงเกินเวลาเราปลูกขึ้นมาแล้วมันสูงเรียวเกินอ่าไม่ใช่อ่ามะละกอเตี้ยนะคะเป็นมะละกอสูงพันธุ์สูงนะคะเราก็ตัด นะคะเพื่อนเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะตัดยอดทิ้งไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนเขาก็จะโตขึ้นมากันเนี่ย เนี่ยนะคะเขาก็จะโตขึ้นมาขนาดนี้เขาก็จะเป็นดอกแล้วนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเป็นลูกเป็นผลให้เราแล้วเนาะเนี่ยแต่ก็ตัดไปแล้วนะคะเขาก็ปลูกประมาณ สองเดือนได้สามเดือนได้นะคะเนี่ยนะคะ เนี่ยนะก็คือถ้าตัดตอนออกไปแล้วนี่ก็อะโวคาโดก็เดี๋ยวให้เขาโตก่อนนะคะถ้าเขามีใบเยอะนี่ก็ใบเยอะแต่ก็ตัด อ่าเอากรรไกรมาตัดใบเขาออกนะคะเขาก็สูงขนาดนี้แล้วนะคะเพื่อนเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอย่าง เอ่อไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ช่างนะคะเพื่อนเราก็ตัดตอนยอดเขาออกเลยนะคะอย่างเนี่ยเห็นไหมคะได้กินลูกแล้วนะอ่า ฝรั่งเนี้ยนะคะได้กินลูกแล้วนะคะเพื่อนเนี่ยนะเห็นไหมเดี๋ยวเขาก็ปีหน้านี่คิดว่าคงต้องได้กินเยอะนะคะเพื่อนเนี่ย นี่เห็นไหมคะนะเอามาปลูกที่แรกก็คือเอาเม็ดมาปลูกนะคะเราไม่ได้ไปเอาพันธุ์มาจากเอ่อ เนี่ยนะคะจากร้านเขานะคะคือลิต้าเอาเมล็ดมาปลูกเองนะคะหว่านแล้วพอขึ้นแล้วก็ถอนออกมาปลูกปลูกแล้วเราก็มาตัดยอดออกก็จะแตกกิ่งออกแบบนี้แล้วก็เป็น ลูกไวด้วยนะคะตัวลูกใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนดูนะอ่ะนี่แฟนก็เก็บไปกินหลายลูกแล้วนะคะเพิ่งปลูกยังไม่ถึงปีเลยนะคะเพื่อนดูนะอืม โตแล้วนะคะก็อย่างที่ลิต้าบอกนะคะมีกิ่งแขนงเยอะเราก็มาเลาะออกทิ้งนะคะเพื่อน เนี่ยก็เหมือนกันกันกับอ่าน้อยหน่าที่ลงคลิปไปให้ดูอ่าเที่ยวที่แล้วนะคะก็เอาต้นเล็กมาปลูกไม่ยอมขึ้นเลยนะคะนี่ก็ซื้อมาจากที่ร้าน อ่าไม้พันพันไม้นะคะเอามาต้นเล็กแล้วก็เดี่ยวเดี่ยวยอดเดี่ยวนะคะเพื่อนไม่ยอมแตกลิต้าก็มาตัดตอนออกนะคะตัดยอดทิ้งนะคะเพื่อนแล้วก็เขาก็มาแตกกิ่งออกเพียบเลยแต่ว่ากิ่งแขนงอ่าอย่างนี้ก็ปล่อยเขานะคะเพราะน้อยหน่าอ่าถ้ามีกิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะเพราะว่าเขาจะมีออกลูกดกมากนะคะแต่ถ้าเป็นกิ่งเล็กๆอย่างนี้เขาร่วงเองนะคะเขาจะตายเองนะคะเพื่อนเนี่ยอย่างนี้นะคะแต่ถ้าว่ามันมีกิ่งแบบนี้แบบนี้ไม่เป็นไรค่ะเราปล่อยเลยนะคะเพราะว่าน้อยหน่ามีกิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งลูกดกนะคะเพื่อนนะอ่ะ มีหลายต้นอยู่นะคะสามสี่ต้นนะคะ อ่าเห็นไหมแต่ต้นนี้พี่ได้คิดว่ามันอยู่ใกล้กันกับ ต้นฝรั่งหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันอาจจะหงำกันก็ได้นะคะเพราะว่ารากของอ่าน้อยหน่าไอ้รากของไอ้ฝรั่งเนี้ยจะเยอะมากแล้วก็แข็งแกร่งกว่าอ่าน้อยหน่านะคะเพื่อนๆนี่นะคะอ่านะคะเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บอกเคล็ดลับของเพื่อนๆก็ให้ต้น อ่าน้อยหน่าต้นไม้ทุกชนิดที่เป็นผลไม้ผลไม้ที่ทำให้เราได้กินไวยังไงทำยังไงก็คือตัดตอนกิ่งแขนงออกให้หมดนะคะแล้วก็อ่าตัดตอนเมื่อช่วงเวลาไหนที่เขาแตกกิ่งมาเยอะๆเราก็ไปเลาะออกเลยนะคะเดี๋ยวก็จะเป็นผลดีที่สุดนะคะแล้วโตไวด้วยนะคะเพื่อนเราก็มาใส่ปุ๋ยให้เขานิดหน่อยนะคะใส่ก็ใส่ช่วงฝนอ่า อ่ามามั่งไม่มามั่งนะคะแต่ถ้าฝนเยอะเกินมันเดี๋ยวมันก็ไหลเซาะหนีไปตามน้ำนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่ารีบค่ะเพื่อนๆเพราะฝนจะตกแล้วมืดมาหมดแล้วนะคะเพื่อนๆดูสิ มืดมาหมดแล้วค่ะ เห็นไหมอ่ายังไงก็ต้องต้องตกแน่นอนนะคะ ตกทุกวันเลย น่ากลัวมากนะคะ ฟ้าร้องฟ้าแลบนะ กลัวฟ้าผ่านะคะ อ่า เห็นไหม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะลิต้าต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ไปติดตามเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวก็จะตามไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนบางทีก็ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยนะคะ เพราะว่ากลัวฝนมากนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้เปิดโทรศัพท์สักเท่าไหร่นะคะถ้าถ้าฝนหยุดตกหรือดูสภาพดินฟ้าอากาศก่อนถึงจะเปิดโทรศัพท์ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ปีนี้รู้สึกว่าฝนดีแล้วก็ฟ้าแรงมากนะคะ น่ากลัวมากนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่เพื่อนๆเข้ามาติดตาม และให้กำลังใจกับลิต้ามาตลอดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมานะคะอ่าลิต้าก็ไม่มีอะไรอ่าก็เดี๋ยวจะตามเพื่อนๆไปนะคะอ่าแต่ก็อาจจะช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับลิต้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้ง อ่าที่เพื่อนๆยังรักและยังตามอ่าลิต้าอยู่ตลอดขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะฝนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ